พื้นหลังลูกตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอขยับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้งนะครับเราอยู่กับรายการขอขยับ X นะครับ ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฝึกความแข็งแรงแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็พังผืดที่ไปอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหน้าท้องกล้ามเนื้องอสะโพกกล้ามเนื้อต้นขานะครับด้วยท่าเป็นทำท่า leg lunge แล้วก็เป็น shoulder press ขึ้นไปนะครับโดยปกติจริงๆ อันนี้เป็นเหมือนเป็นท่าออกกำลังกายนะครับเราอาจจะใช้ดัมเบลหรือ kettlebell เนี่ยถือเอาไว้นะครับยืดอกตัวตรงนะครับ แล้วก็ ถอยขาไปด้านหลังนะครับ ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าสองข้าง และจังหวะที่เราย่อตัวลงเนี่ย ให้ทำการ ชูมือขึ้น นะครับแล้วพอเรายืนขึ้นให้พักแขนลง หายใจออก
ชูมือขวาขึ้นพร้อมย่อตัวลง
ลงมานะครับโดยสิ่งสำคัญที่เราทำท่านี้เนี่ยคือตลอดเวลาที่เราทำเนี่ยพอทันทีที่เรายืดอกตัวตรงนะครับเกร็งหน้าท้องไว้เหยียดสะโพกนะครับม้วนก้นกบเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ค่อยๆงอลงไปเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่ามันมาตึงที่บริเวณต้นขาด้านหน้าหน้าขาหรือว่าตึงอยู่ที่บริเวณหน้าท้อง กล้ามเนื้อที่ใช้งอสะโพกนะครับแล้วพอทันทีที่เราเหยียดแขนขึ้นไปเนี่ยอาจก็จะรู้สึกว่าอาจจะตึงมาบริเวณที่หน้าท้องนะครับแต่คือถ้าทันทีที่เวลาเราทำเนี่ยแล้วเราไม่ยืดตัวนะครับเราไปแอนหลังแทนเนี่ยใบเมื่อแหละเมื่อยหลังเนี่ยก็แสดงว่าเรายังโฟกัสไม่ถูกต้องก็พยายาม ยืดตัวสูงๆไว้สิ่งสำคัญคืออยากให้มีน้ำหนักนะครับเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเกิดการยืดออกนะครับ โดยที่มีแรงต้านเข้ามาก็จะทำให้การยืดของเราได้ผลมากขึ้นเริ่มต้นเราอัดเบาๆก่อนละกันนะครับอาจจะเริ่มที่ขวดน้ำนี่ก็ หนึ่งจุดห้า พึ่ง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับใครไม่มีเนี่ยเตรียมไม่ทันก็ ทำตัวเปล่าก่อนก็ได้นะครับเอ่อถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยขาทั้งสองข้างชี้ตรงไปด้านหน้า ถอยขาไปข้างหลังนะครับก็คือถอยไป ตรงๆลากไปตรงๆอย่าถอยแล้วไขว้นะครับเดี๋ยวมันจะทรงตัวไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็ให้สะโพกเนี่ยกับหัวไหล่เนี่ยขนานกันอ่าไม่ใช่ว่าพอเวลาถอยขาไปเนี่ยนะครับ อันนี้คือขนานกันคือยังอยู่เท่ากันอยู่แต่ถ้าถอยขาไปแล้วมีการเปิดออกอย่างนี้เนี่ยอ่าแสดงว่าเรายังโฟกัสไม่ถูกนะครับพยายามบิดตัวกลับมานะครับยกแขนขึ้นมาให้ท่อนแขนเนี่ยตั้งฉากกับพื้นยืดอกตัวตรงนะครับเกร็งหน้าท้องนะครับ ค่อยๆย่อเข่าลงเหมือนจะเอาเข่าทิ่มลงพื้นพร้อมกับชูมือขึ้น หายใจลึกๆชูมือขึ้นไปให้สูงที่สุดครับส่งมือขึ้นไปให้สูงที่สุดอ่าแล้วลงไปเท่าที่จะ ลงได้ ค่อยๆกลับขึ้นมานะครับอ่า หายใจออก นี่ครับ ในกรณีที่คนทำแล้วรู้สึกว่าเฉยๆไม่ค่อยตึงก็สามารถเอนไปด้านหลังได้เอนนะครับใช้เอนเอนเอนทั้งแผ่นไม่ได้แค่อันหลัง หายใจลึกๆเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันครั้งละห้าครั้งก่อนนะครับ
โค้ชเป้งยืนยืดอกตัวตรง ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ตรงไปด้านหน้า ขาขวาถอยไปด้านหลังในแนวตรง มือขวายกขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเอาไว้ โดยให้ท่อนแขนตั้งฉากกับพื้น โค้ชค่อยๆย่อเข่าลง พร้อมกับชูมือขึ้นให้สุด แล้วค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมา
ทีนี้สามารถเพิ่มน้ำหนักได้นะครับก็คือเป็นน้ำหนักที่ยังสามารถทำได้สบายๆห้าทีนะครับเออเราเห็นว่าน้ำหนักเนี่ยมันดูใหญ่จริงๆคือมันแค่หกกิโลหกกิโลเนี่ยถ้าเป็นตามฟิตเนสเนี่ยบางทีมันเป็นแค่ลูกเล็กๆอย่างนี้เองนะครับก็ค่อยๆการออกกำลังกายจะเป็นต้องมีแรงต้านที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ร่างกายเกิดการพัฒนามากขึ้น นะครับยืดอกตัวตรงคือถ้าใครรู้สึกว่า เออเวลาทำปวดหลังเนี่ยแสดงว่าโฟกัสผิดนะครับให้มาเริ่มใหม่พยายามยืดตัว ม้วนสะโพกไว้อ่าม้วนก้นกดไว้นะครับแล้วก็ยืดตัวตรงไว้
โค้ชเป้งยืนยืดอกตัวตรง ถอยขาซ้ายไปด้านหลังในแนวตรง
ห้าครั้งนะครับ
มือซ้ายหิ้วแกลลอนขนาด หก ลิตรเอาไว้ โดยให้ท่อนแขนตั้งฉากกับพื้น โค้ชค่อยๆย่อเข่าลงพร้อมกับชูมือซ้ายขึ้นให้สุด แล้วค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมา ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
สิ่งสำคัญคือตอนที่เราพยายามชูมือขึ้นเนี่ย ให้นึกภาพว่าเหมือนเราพยายามจะ เอื้อมขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับอ่าพังผืดทั้งหมดมันก็จะถูกยืดตาม ขึ้นมาด้วยนะครับก็ทำเป็นประจำนะครับเออเวลาเราทำเนี่ยทำช้าๆนะครับพอไปถึงจุดที่มันตึงเนี่ยก็ค้างไว้สักนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยเออสักสิบครั้งก็ได้ต่อข้าง สองถึงสาม เซตนะครับก็สามารถทำได้ทุกวันก็เป็นท่ายืดทำได้ตั้งแต่ตอน warm up แล้วก็เอออาจจะถ้าเป็น cool down ก็ใช้เวลาการยืดค้างไว้ นานหน่อยส่วนข้อควรระวังก็คือตอนเราทำไปเนี่ยพยายามอย่าให้เข่าหุบเข้ามาแล้วก็อย่าให้สะโพกเอียงแล้วก็อย่าให้ปวดหลังส่วนล่างแค่นี้เองทำเป็นประจำก็จะทำให้บุคลิกภาพดีขึ้นนะครับร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยครับ